โรงเรียนเสรีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสองทับสอง หมู่ที่ เก้า ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนเสรีวิทยา เดิมชื่อ โรงเรียนห้วยหมากลาง สร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบสาม และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเสรีวิทยา เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ คน แบ่งการจัดการศึกษาออกเป็น สาม ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน โรงเรียนเสรีวิทยามีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์คือทักษะอาชีพ สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษาโรงเรียนเสรีวิทยา เป็นโรงเรียนที่ห้อมล้อมด้วยภูเขา ขอบข่ายรอบบริเวณโรงเรียนมีพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้าน ในสถานศึกษา นักเรียนอาจเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการชักจูง เสพ หรือการใช้สารเสพติด เพราะสามารถเข้าถึงเครือข่ายสังคมได้ง่าย ทำให้โรงเรียนเสรีวิทยาตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น โรงเรียนจึงได้มีการปรึกษาหารือถึงวิธีการป้องกัน โดยใช้หลักยุทธศาสตร์มาตรการ ห้า ด้าน ซึ่งผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่าไม่พบยอดนักเรียนใช้สารเสพติดในภาคเรียนที่หนึ่งและในภาคเรียนที่สอง จะเห็นได้ว่าจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในการทำงานในฝ่ายต่างๆทั้งสี่ฝ่าย ทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน มีครูที่ปรึกษาที่กำกับดูแลพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ และให้คำปรึกษาแก่ลูกๆนักเรียน ทำให้ไม่พบยอดผู้ใช้สารเสพติด โรงเรียนเสรีวิทยาได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยคณะกรรมการการดำเนินงานแต่ละห้อง จะแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายงาน การประเมินผลการดำเนินงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และมีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น ทุกภาคเรียน มีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ ภายใต้ เจ็ด มาตรการ โดยการสอดแทรกในการเรียนการสอน การจัดสภาพแวดล้อม การดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตอาสา การทำความสะอาดวัด โรงเรียน หมู่บ้าน ช่วยงานในชุมชน การจัดป้ายนิเทศวันงดสูบบุหรี่โลก การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อพัฒนาร่างกายและจิตใจ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันไหว้ครู วันแม่แห่งชาติ วันภาษาไทย วันสุนทรภู่ โครงการค่ายคุณธรรม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมแนะแนว เป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองนักเรียน และแยกกลุ่มนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแล ป้องกัน ช่วยเหลือ แก้ไข เข้าถึงนักเรียนทุกคน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งสองภาคเรียน มีการประเมินคัดกรองนักเรียนจากการประเมิน เอส ดี คิว การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการจัดประชุมผู้ปกครอง มีการคัดกรองรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส และระบบ เอ็น ไอ เอส พี เอ โดยรายงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้วยโรงเรียนมีนโยบายและมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานมาช่วยตรวจสอบและให้คำแนะนำ เพื่อการดำเนินงานบำบัดรักษาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้ และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ไม่เสี่ยงในเรื่องยาเสพติด ตลอดจนดำเนินการตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน ในกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม ชมรมดนตรี ศิลปะ กีฬา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นหน่วยงานภายใน งานอนามัยโรงเรียน และกิจกรรมนักเรียน เพื่อเป็นศูนย์กลางดูแลแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และการรายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนเสรีวิทยาได้มีการติดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยมีการกำกับดูแลจากคณะกรรมการการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการจัดตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวังทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงาน ห้า มาตรการด้านการบริหาร โรงเรียนเสรีวิทยาได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์ มีแผนงานโครงการคำสั่งปฏิบัติงานกิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน มีคณะกรรมการการดำเนินงาน มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนเสรีวิทยาเป็นโรงเรียนสีขาว ปลอดสารเสพติด และมีความปลอดภัยในชีวิต